เขาคือตัวละครที่จิตใจดีและมีความเป็นลูกผู้ชาย แต่ทำไมชะตาของเขาถึงโหดร้ายเพียงนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูมาจากเรื่องยูกิโอภาค ไฟว์ ดี นะครับผมศัตรูผู้นั้นมีชื่อว่าบอมเมอร์นะครับผมซึ่งก็เป็นบุรุษร่างล่ำคนนี้นี่เองนะครับเป็นตัวละครที่มีมิติที่น่าสนใจเป็นสไตล์แบบตัวร้ายที่ไม่ได้อยากร้ายเนาะแต่ว่ามีความจำเป็นมีความแค้นมีความมืดในจิตใจที่คุกรุ่นอยู่และก็ต้องการเอาออกมาระบายให้กับคนที่เขาต้องการล้างแค้นนะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยถือเป็นคนดีเลยนะเออบทบาทที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ก็จะมีความดีของบอมเมอร์แทรกเข้ามาด้วยแต่ว่าก็จะมีบทที่เขาต้องพลิกบทบาทกลายไปเป็นดาร์คซิกเนอร์ด้วยนะครับซึ่งวันนี้ก็มี สาม เรื่องเกี่ยวกับตัวละครบอมเมอร์นี้มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมได้ฟังกันเนาะก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักบอมเมอร์กันก่อนนะครับแล้วก็จะมีการพูดถึงใน part ของ Fortune Cup เนาะแล้วก็จะมี part ของ Dark Signer เดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่องราวของบอมเมอร์กันทีละหัวข้อเลยนะครับซึ่งบอมเมอร์นะครับอันนี้ผมเท่าที่ดูชื่อของเขาเนี่ยที่จริงแล้วชื่อภาษาญี่ปุ่นเสียงตรงๆเนี่ยเขาใช้คำว่าโบมานะครับซึ่งโบมาเนี่ยมันสามารถพลิกไปเป็นคำว่า bomber ที่แปลว่าแบบมือวางระเบิดอะไรพวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูของซับอังกฤษนะครับหรือกระทั่งว่าดูของภาคไทยเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าบอมเมอร์นะครับไม่ใช่ bomber ที่แปลว่ามือระเบิดขนาดนั้นแต่ทีนี้เนี่ยมอนสเตอร์บางตัวของเขาก็มีตัวที่เขียนเหมือนกันเป๊ะเลยครับโบมาอย่างนี้แต่ว่าเป็นมอนสเตอร์สายระเบิดก็จะเรียกว่า bomber ไปในชื่อการ์ดมอนสเตอร์ซะอย่างนั้นนะครับซึ่งตัวของเขาเนี่ยมีบ้านเกิดที่ไม่ค่อยจะเจริญเท่าไหร่ซึ่งด้วยความเป็นบ้านนอกอย่างเงี้ยความเจริญไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็ใช้ชีวิตกันค่อนข้างลำบากเลยครับและคราวนี้ไอ้จุดเริ่มต้นความแค้นที่ทำให้ตัวบอมเมอร์เขาก็มามีส่วนร่วมมามีบทในการที่จะต่อสู้กับยูเซจนได้แบบนี้เนาะก็เกิดจากการที่ว่ามีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่า Rex Godwin นะครับผมท่านผู้การแห่งเมืองเนโอโดมิโนเนาะเขาก็มาทดสอบพลังอะไรบางอย่างของมังกรแดงซึ่งการทดสอบครั้งนั้นที่หมู่บ้านของบอมเมอร์นะครับก็ทำให้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับต้องตกเป็นเครื่องสังเวยแล้วก็สูญสลายหายไปยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วทีนี้บอมเมอร์เนี่ยแล้วทีนี้ด้วยความที่บอมเมอร์เขาก็รักครอบครัวของเขาแบบเต็มที่เลยใช่ไหมเขาก็จะเริ่มมีความแค้นในจุดนี้ว่าใครบังอาจมาทำอะไรแบบนี้กับฉันได้เลยเนี่ยเขาก็เลยต้องการวางแผนที่จะออกตามล่าคนที่ทำเรื่องนี้นะครับซึ่งก็สืบสาวไปได้ว่าน่าจะเป็น Rex Godwin แห่ง Neo Domino นะครับ Rex Godwin นะครับด้วยการที่ว่าเขาจะทำภารกิจมังกรแดงของเขาเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วว่ามันจะมีเครื่องสังเวยอะไรแบบนี้ให้เสียหายนะครับแล้วสองคนเนี้ก็ได้มาเจอกันโดยที่ Rex Godwin ก็ไม่ได้เอะใจอะไรเท่าไหร่นะว่าบอมเมอร์เขาจะมาล้างแค้นอะไรหรือเปล่าจากที่ตัวของ Rex Godwin จากการที่ตัวของ Rex เคยไปทำอะไรกับเขานะครับโดยการพูดคุยกันตอนนั้นนะครับ Rex Godwin เขาก็นำเสนอกับตัวบอมเมอร์นั่นแหละเหมือนไปทำงานให้นะครับว่าเนี่ยให้มาต่อสู้กันใน Fortune Cup นะแล้วทีนี้ต่อสู้กับคนที่มีสัญลักษณ์ของตราซิกเนอร์อยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าจับสัญญาณนู่นนี่นั่นได้ถือว่าภารกิจสมบูรณ์แบบแล้วไม่ต้องแบบว่าไปซีเรียสเรื่องการเอาชนะอะไรพวกนี้มากมายนะแล้วทีนี้นะครับบอมเมอร์ก็รับเงื่อนไขนะครับโดยที่ว่าก็มีเงื่อนไขฉาบหน้านิดนึงว่า ในเมื่อหมู่บ้านของเขามันก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่าสามารถที่จะทำตามหน้าที่นี้ได้อย่างดีแล้วเนี่ยตัว Rex Godwin สามารถตอบแทนได้ไหมแบบว่าช่วยทำให้หมู่บ้านของบอมเมอร์เนี่ยเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่ขึ้นก็คือพัฒนาให้มันแบบมีความก้าวหน้าไม่ต้องแบบว่าบ้านนอกแล้วก็อยู่กันอย่างลำบากอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวของเขาเองเนี่ยก็มีแผนอยู่แล้วว่าเขาจะเปิดโปงความชั่วร้ายของ Rex Godwin ว่าเขามาทำแบบนี้กับหมู่บ้านของตัวบอมเมอร์นะครับอ่ะแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อ Rex Godwin ก็ให้บอมเมอร์มาเป็นคนต่อสู้แบบนี้ก็ต่อสู้กันไปตามน้ำนั่นแหละโดยที่ว่าตัวบอมเมอร์นะครับมอนสเตอร์หลักๆที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นมอนสเตอร์แนว Reactor ก็ใช้คำว่าเป็นกลุ่มซีรีส์ย่อยๆนะครับแล้วก็มีตัวเก่งๆอย่าง Giant Bomber Air Raid นะครับซึ่งไอตัวนี้เนี่ยมีความสามารถตรงไปตรงมาดีครับผมทิ้งการ์ดจากบนมือไปหนึ่งใบแล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งใบทำลายทิ้งไปนะครับคือเวลาทำลายด้วยเอฟเฟกต์ของตัว Giant Bomber Air Raid ตัวนี้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับความเสียหายไปแปดร้อยด้วยแล้วพอมีการเปลี่ยนมาเล่นของการเป็น Dark Signer ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมี S Monster ประจำตัวของเขาเป็นเทพสถิตธรณีวานเพชฌฆาตที่ชื่อว่าชาร์กชาลัวครับซึ่งมอนสเตอร์ตัวนี้ก็มีความสามารถที่แข็งแกร่งอยู่เหมือนกันนะครับพลังโจมตีก็ถือว่าสูง สองพันเก้าร้อย นะครับก็ใกล้ๆเคียงกับพวกโคคาแพ็กแอปอะไรแบบนี้มีความสามารถอย่างหนึ่งที่น่ากลัวเลยในตอนที่สู้กับโครเนาะก็คือถ้า turn ที่ตัวของชาร์กชาลัวไม่ได้โจมตีอย่างนี้ก็จะสามารถมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้แปดร้อยกันเลยนะซึ่งเป็นวานเพชฌฆาตเนาะแต่ว่าก็มาเข้ากับ deck Reactor ที่ออกเป็นแนวแบบยานรบหุ่นยนต์รบอะไรแบบนี้ก็ถือว่ามีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองครับคราวนี้ก็จะมาพูดถึง part ของบอมเมอร์ที่อยู่ในการต่อสู้ของ Fortune Cup นะครับ Fortune Cup เนี่ยก็เริ่มเร็วเหมือนกันนะครับช่วงตอน สิบสาม สิบสี่เนี่ยก็มาแล้วในช่วงอนิเมะแรกๆเนาะแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับด้วยการที่ว่าตัวของ Rex เขาต้องการที่จะทำให้พวกซิกเนอร์มารวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้กันจับสัญญาณแล้วทีนี้ตัวของ Rex Godwin ก็จะรวมตัวมาเพื่อที่จะเตรียมต่อสู้กับ Dark Signer ก็ว่ากันไปเนาะแล้วทีนี้นะครับมันก็มีคนคนหนึ่งที่ดูเตะตาผู้ชมมากเลยนั่นก็คือพระเอกอย่างฟุโดยูเซนี้นี่เองครับซึ่งยูเซนะครับเขามีตรา marker เนาะซึ่งอันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นตราที่บ่งบอกถึงความเป็นคนชั้นล่างเป็นคนที่มาจาก Satellite เป็นคนที่แบบต้องโทษของโดมิโนซิตี้แล้วทีนี้ตัวของ Rex Godwin ทำไมถึงยอมให้มาเข้าร่วมการต่อสู้ Fortune Cup อันทรงเกียรตินี้ล่ะโดยที่ Rex Godwin ยังไม่ทันตอบโต้คนดูอะไรเลยนะครับแต่ว่าคนที่ตอบโต้ตอนนั้นให้ก็จะเป็นบอมเมอร์นั่นเองครับบอมเมอร์เนี่ยพูดแบบรวมๆง่ายๆเข้าใจสั้นๆนะครับก็คือเขาบอกว่าพวกเราไม่ควรที่จะแบ่งแยกความเป็นมนุษย์ขนาดนั้นนะยูเซเองเขาก็มีจิตวิญญาณของ Duelist เขาสามารถที่จะมายืนอยู่แล้วก็ต่อสู้อย่างสมศักดิ์ศรีกับ Duelist ที่อยู่ตรงนี้ได้ทุกคนบลาบลานะครับก็ถือว่าแสดงความแมนที่มีให้เห็นนะซึ่งอันเนี้ยเท่าที่ผมสัมผัสได้นะครับจากจิตใจที่ดีงามของบอมเมอร์ตลอดเนื้อเรื่องเลยที่เขามีเนี่ยตรงเนี้ยที่เขาพูดอะผมเชื่อว่าเขาพูดจากใจนะครับไม่ได้พูดจากสคริปต์ที่ว่าเฮ้ย Rex Godwin เนี่ยอยากให้ซิกเนอร์มาต่อสู้กันนักใช่ไหมแล้วบอมเมอร์ก็ต้องไปพูดเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวยูเซอย่างนี้เหรออ่ะซึ่งสำหรับตัวผมมองก็คือมองว่าไม่ได้สร้างภาพแล้วทีนี้นะครับการต่อสู้ในส่วนของ Fortune Cup เนาะคู่ต่อสู้แรกที่ได้ปะทะนะครับผมคือลูกะครับ ควรจะเป็นเช่นนั้นนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในลักษณะที่ว่าลูกะเนี่ยเป็นตัว main ที่จะเข้าร่วมสู้ใช่ไหมแต่ว่าลูอาด้วยความเป็นแฝดเนาะเขาก็ขอเข้าไปต่อสู้แทนซึ่งพอไปต่อสู้ปุ๊บเนี่ยคู่ต่อสู้ที่เจอตอนนั้นก็คือบอมเมอร์เนี่ยแหละครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวลูอาก็ต้องทำเนียนด้วยนะครับว่าเขาคือลูกะนะจ๊ะตัวเธอก็จะมีความแบบว่าต้องตุ้งติ้งตุ้งติ้งหน่อยนะครับผมสไตล์แบบว่าเด็กหญิงอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้นะครับการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าบอมเมอร์เองเขาก็เป็น duelist ที่ก็มีความแข็งแกร่งอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอมาเจอกับลูอาเดี๋ยวก่อนนะทำไมผู้ที่มีตราของซิกเนอร์ถึงมีฝีมือแค่นี้เองล่ะก็สงสัยในความสามารถนะครับแล้วทีนี้เนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ย่อยยับของลูอาเลยครับแล้วพอจบการต่อสู้ปุ๊บเนี่ยบอมเมอร์ก็จะมีการพูดคุยกับแบบเยเกอร์อย่างนี้เนาะว่าทำไมคนที่มีตราซิกเนอร์ถึงอ่อนแอขนาดนี้มันไม่เหมือนกับที่คุยกันไว้นั่นเนี่ยว่าเขาน่าจะเก่งกว่านี้หรือเปล่าแล้วทีนี้นะครับเยเกอร์บอกว่าไม่เป็นไรเขารู้แล้วว่าคนคนนี้มีการปลอมตัวสลับตัวกับแฝดเข้ามาแล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะให้ลูกะเข้าไปร่วมการต่อสู้ใหม่ในฟอร์จูนคัพซึ่งจะไม่ได้สู้กับบอมเมอร์เป็นการ rematch อะไรขนาดนั้นแล้วเนาะแต่ว่าบอมเมอร์ก็คือเข้ารอบตามปกติของเขาไปแล้วตอนนั้นก็คือเข้ามาสู่รอบลึกๆแล้วนะครับผมเป็นรอบรองเนาะที่ก็ได้มาปะทะกับยูเซนั่นเองครับซึ่งยูเซที่สู้กับบอมเมอร์ตอนนั้นนะครับมีซีนน่ารักน่ารักของลูอาด้วยนะครับคือการต่อสู้หลังจากนั้นไปอะครับมันจะเป็นการต่อสู้ด้วยดีวิวใช่ไหมก็คือต้องแบบว่า riding duel กันแล้วทีนี้เนี่ยลูอาเขาบอกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาใช้ดีวิวแบบไหนเผื่อจะเอามาบอกยูเซได้แล้วทีนี้ยูเซก็จะได้มีแผนรับมือซึ่งยูเซไม่ได้เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับลูอาเนี่ยทำด้วยตัวเองก็คือไปสืบสาวเรื่องราวของบอมเมอร์แล้วก็ได้เห็นอะไรบางอย่างให้สัตว์ประหลาดหรือเปล่าว่าอยู่ในแบบว่าโรงเก็บดีวิวมืดๆแบบนี้นะแต่ว่าตอนนั้นนะครับลูอาก็มาเจอกับบอมเมอร์เขาให้ครับผมแล้วก็สลบเหมือดไปแล้วบอมเมอร์เองก็ส่งตัวคืนให้กับยูเซนะแล้วทีนี้นะครับก็บอกกับยูเซว่าไม่ต้องโทษเด็กคนนี้หรอกนะเขาทำไปเพราะว่าเขาชอบนายและฉันก็รู้ด้วยว่าจุดประสงค์ของเขาทำไปเพื่ออะไรอ่ะยูเซก็เข้าใจตรงนี้นะครับแล้วพอลูอาตื่นขึ้นมาปุ๊บเขาก็มาบอกกับยูเซว่าขอโทษนะอ่ะแต่ว่ายูเซก็เข้าใจว่าสิ่งที่ลูอาทำมันเพื่ออย่างนี้ยังไงก็อย่าให้มีคราวหน้ากันแล้วกันเนาะคราวนี้จำไว้เป็นบทเรียนเราไม่ควรที่จะเล่นแผนสกปรกอะไรแบบนี้แล้วทีนี้ก็บอกกับลูอาเป็นท้ายที่สุดนะครับว่าจบการต่อสู้นี้แล้วยังไงก็ไปขอโทษบอมเมอร์ด้วยกันแล้วกันนะแล้วยูเซกับบอมเมอร์ก็จะได้ต่อสู้กันในฐานะของ Riding Duel นะครับการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่ก็ข่มยูเซได้ประมาณหนึ่งหรือเปล่านะครับคือยูเซเนี่ยเขาก็เห็นว่าเฮ้ยดีวิวของบอมเมอร์เนี่ยมันคันใหญ่มากเลยนะซึ่งยูเซก็พอเห็นแล้วเนี่ยเขาก็พอจะใจเย็นได้นะครับแล้วก็บอกว่าความใหญ่ไม่ได้กำหนดทุกอย่างนะบอมเมอร์แล้วก็เริ่มการต่อสู้ครั้งนั้นไปนะครับโดยการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยมันจะมีกิมมิคนิดนึงตรงที่ว่ายูเซนะครับก่อนเริ่ม Fortune Cup นะเขาได้คุยกับแจ็คแอตลาสแล้วครับผมว่าเขาจะขอคืน Stardust Dragon ให้กับยูเซซึ่งพอแจ็คคืน Stardust Dragon มาให้กับยูเซเนี่ยยูเซเขาก็จะบอกว่าฉันจะใช้ Stardust Dragon ในการที่จะต่อสู้กับแจ็คเท่านั้นซึ่งหมายความว่ากว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยเขาก็จะขอเก็บกัก Stardust Dragon ไม่ขออัญเชิญลงมาในการต่อสู้นะซึ่งณช่วงแรกๆของการต่อสู้ถ้าไม่ใช่แบบ Stardust Dragon ตัวเอกมันก็ควรจะเป็น Junk Warrior เนาะเออซึ่งก็ใช้ Junk Warrior ตัวหลักนั่นแหละครับในการที่จะพอรับมือกับบอมเมอร์ได้เนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยการต่อสู้ครั้งนั้นน่ะมันจบลงด้วยชัยชนะของยูเซไปนั่นแหละครับแล้วบอมเมอร์เองเนี่ย ตามที่ผมได้เล่ามาเมื่อกี้ว่าแผนที่เขาวางไว้ทั้งหมดเนี่ยว่าน้องๆที่บ้านเกิดของเขาคนในบ้านเกิดของเขาทั้งหลายเนี่ยต้องตกเป็นเครื่องสังเวยจากการทดลองอะไรก็ไม่รู้ของไอเล็กซ์ ก็อดวินเนี่ยที่ฉันเข้ามาร่วมการแข่งขันฟอร์จูนคัพครั้งนี้ก็เพียงเพื่อจะเปิดเผยความระยำของเจ้าเร็กซ์ ก็อดวินนั้นซึ่งความโมโหตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าสามารถชนะรอบลึกๆไม่ได้แล้วไม่สามารถที่จะแบบว่าเปิดเผยข้อมูลอะไรมากกว่านี้ได้แล้วก็เลยจำเป็นต้องใช้กำลังครับผมใช้กำลังในที่นี้ก็คือจะใช้ดีวิลคันมโหฬารนี่แหละครับในการที่จะพุ่งเข้าโจมตีเร็กซ์ ก็อดวินที่ยืนอยู่ตรงแบบเหนืออัฒจันทร์ไปเลยเนาะซึ่งตอนนั้นนะครับยูเซก็เข้าไปขวางเอาไว้นะขวางปึ้งนะครับแล้วทีนี้ชิ้นส่วนไอ้ดีวิลของบอมเมอร์เนี่ยมันก็กระเด็นไปหาเร็กซ์ ก็อดวินแล้วตัวนี้ก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนมือซ้ายของเร็กซ์ทำไมมันมีเป็นแบบแขนจักรกลสามารถหยุดไอ้แรงกระแทกของส่วนล้อของบอมเมอร์ที่พุ่งมาได้เนาะอะไรเงี้ยซึ่งก็ตกใจกันไปทั้งสนามแข่งเลยนะครับผู้คนก็ตกใจว่าเอ๊ะมันอะไรกันนี่แล้วทีนี้ยูเซก็จะมีการบอกบอมเมอร์สิ่งที่นายทำเนี่ยมันอาจจะถูกในมุมของนายนะที่นายต้องการล้างแค้นให้กับพวกน้องๆแต่ว่าสิ่งที่นายทำมันเป็นการใช้ความรุนแรงที่ไม่ควรกระทำแบบนี้ฉันยอมไม่ได้จริงๆก็บอกไปนะครับซึ่งบอมเมอร์เองสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จำใจยอมในแนวคิดของยูเซนะครับแล้วก็ฝากทุกอย่างให้กับยูเซว่านายต้องจัดการกับเจ้าเร็กซ์ ก็อดวินนั้นแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้แทนฉันให้ได้ก็แล้วกันว่าเร็กซ์ ก็อดวินมันไม่ใช่คนดีอย่างที่ใครๆคิดนะซึ่งยูเซเองเนี่ยพอสัมผัสกลิ่นอายตรงนี้ได้เหมือนกันแล้วแหละว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจเร็กซ์ ก็อดวินเท่าไหร่ที่มาแบบทำโปรเจกต์ให้พวกซิกเนอร์มาต่อสู้กันทำฟอร์จูนคัพกันแบบนี้อะไรแบบนี้เนาะและทีนี้ยูเซก็จะมี story การต่อสู้ของเขาหลังจากนั้นต่อไปที่ต้องไปสู้กับอากีไปสู้กับแจ็คในศึกฟอร์จูนคัพแล้วสุดท้ายเขาก็สามารถเอาชนะมาได้เนาะโดยที่ว่าพอยูเซชนะปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี story พ่วงๆของบอมเมอร์มานั่นแหละครับคือต้องบอกว่าการกระทำเมื่อกี้เนาะมันคือการเหมือนพยายามฆ่าเร็กซ์ ก็อดวินผู้เป็นเจ้าหน้าที่ชั้นสูงแห่งเนโอโดมิโนแห่งนี้แล้วบอมเมอร์ก็เลยต้องถูกจับตัวด้วยประการฉะนี้ครับผมก็ถูกพวก Security จับตัวไปเนาะแล้วหลังจากนั้นนะครับเรื่องราวของการต่อสู้ Dark Signer มันก็จะเริ่มขึ้นใช่ไหมการต่อสู้ที่เริ่มขึ้นไปนะครับมันจะมีช่วงจังหวะที่เราได้เห็นว่ามี Dark Signer สองคนที่กำลังต่อสู้ณตึกแห่งหนึ่งซึ่งเป็นสำนักงานของ Arcadia Movement นะครับตอนนั้นมีเทพสถิตธรณีสองตนปรากฏขึ้นมาอัสลาพิสคูแล้วก็โคคาไลอานั่นเองเนาะการต่อสู้ครั้งนั้นนะครับก็ทำให้เกิดความโอลหม่านขึ้นที่เมืองประมาณหนึ่งนะแล้วตอนนั้นนะครับก็จะมีตัวละครตัวหนึ่งชื่อว่าดีมาร์คมาช่วยบอมเมอร์จากการถูกจับกุมตรงนั้นไปครับผมอ่ะบอมเมอร์ก็ถือว่ารอดจากการถูกจับก็คือถ้าถูกจับตรงนี้ไปแล้วก็เข้าเรือนจำอะไรน่าจะมีบทลงโทษสำหรับตัวเขาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งใน อี พี ห้าสิบเอ็ด เนี้ยเราก็จะได้เห็นว่าในช่วงการต่อสู้ที่คารี่เขากลายเป็น Dark Signer แล้วแล้วก็ตัวของมิสตี้ไปประกาศสงครามกับอากิแล้วใช่ไหมก็จะมีฉากที่ว่าบอมเมอร์ได้มาพูดคุยกับรุตเกอร์ก็อดวินครับซึ่งรุตเกอร์เนี่ยเขาก็มีการเตรียมการเอาไว้นะครับว่าอยากจะให้บอมเมอร์เนี่ยมาร่วมต่อสู้กันด้วยกันหน่อยซิเพราะว่าในฐานะที่ยังมีความแค้นกับเร็กซ์ก็อดวินอยู่ใช่ไหมซึ่งก็มีการตะล่อมตะล่อมไปจนบอมเมอร์เองก็ค่อยๆคล้อยตามไปนะครับแล้วคำสั่งแรกที่รับมาถ้าเกิดว่าจะเป็น Dark Signer แล้วก็ต้องไปจัดการกับฟูโดยูเซให้ได้เพราะฟูโดยูเซถือว่าตอนนี้อยู่ภายใต้คำขอของตัวเร็กซ์ก็อดวินที่ให้มาต่อสู้กับพวก Dark Signer ใช่ไหม ตอนนี้เราก็จะได้เห็นกระบวนการสดๆเหมือนกันนะครับในการเปลี่ยนตัวของมนุษย์ให้กลายเป็น Dark Signer ซึ่งการที่มนุษย์จะกลายเป็น Dark Signer เนี่ยต้องจบชีวิตลงไปก่อนใช่ไหมครับแล้วพอเป็น Dark Signer ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีนิยามของเขาว่าเขาเป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้วเท่ากับว่าตายไปแล้วแต่ว่าฟื้นคืนชีพขึ้นมาบนโลกนี้เพื่อต่อกรกับเหล่า Signer นะครับนั่นก็เป็นชะตาของ Dark Signer โดยการจะเป็น Dark Signer ตัวของบอมเมอร์ก็ต้องจบชีวิตลงไปก่อนตอนนั้นก็คือลุตเกอร์เขาสะบัดไอตัวบอมเมอร์ร่วงลงไปจากแท่นยืนตรงนั้นครับผมแล้วก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นเหมือนคล้ายๆสายสลิงใยแมงมุมของสไตล์ลุตเกอร์นั่นแหละครับในการที่จะเด็ดชีพของบอมเมอร์ไปนะครับแล้วบอมเมอร์ก็จบชีวิตลงและตื่นขึ้นมาใหม่ทันทีในฐานะของ Dark Signer บอมเมอร์ผู้นี้นี่เองครับผมแล้วก็จะมีตราของ Dark Signer ที่เป็นวาฬเพชฌฆาตด้วยนะครับนั่นก็คือชาร์คชาลัวเหตุการณ์หลักๆมันก็จะเกิดที่ Satellite ด้วยนะครับแล้วโครเขาก็ออกไปตามรอยซิว่าพวกเด็กๆที่อยู่ในพื้นที่ที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยเป็นอะไรยังไงกันบ้างซึ่งเอด้วยข่าวลือที่ว่าเวลาเทพสถิตธรณีมีการปรากฏตัวขึ้นมาปุ๊บผู้คนก็จะถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยเนาะเด็กๆน้องๆที่รักของโครเนี่ยเขาก็เหมือนจะถูกเป็นเครื่องสังเวยหายไปกันหมดเลยโครเขาก็เลยมีมุมแค้นกับ Dark Signer ณจุดๆนี้ครับผมต้องล้างแค้น Dark Signer นะซึ่งก็มาบรรจบกันนะครับระหว่างที่บอมเมอร์เองเขากำลังออกตามหาตัวฟุโดยูเซอยู่ได้มาเจอกับโครปุ๊บแล้วตอนแรกก็มีการคอมเมนต์เล็กน้อยว่าผู้ที่ไม่ใช่ Signer อย่างนายไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันหรอกแต่ว่าโครเองนะครับเขาก็มีวิธีการข่มขู่ว่าเนี่ยเห็นนี่ไหมมันน่าจะเป็นระเบิดนะเนี่ยถ้าเกิดว่านายไม่ต่อสู้กับฉันแล้วก็ฉันจะตุ้มให้เละกันไปตรงนี้ทั้งคู่เลยเป็นไงอ่ะซึ่งสุดท้ายแล้วตอนนั้นเนี่ยที่บอมเมอร์เขาก็เห็นว่าโอเคถ้าเกิดว่าอยากสู้ขนาดนั้นเดี๋ยวจะขยี้ให้สมใจเลยก็แล้วกันอ่ะและทีนี้การต่อสู้ของทั้งสองคนนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นโดยที่ว่ายูเซก็เห็นระยะไกลอยู่แล้วนะครับว่ามันมีตราลิขิตธรณีขึ้นมาน่าจะเป็น Dark Signer สู้กับใครบางคนอยู่แต่ว่าตรามังกรแดงของพวกเราไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยไม่มีการตอบสนองใดๆเท่ากับว่าคนที่ต่อสู้กับ Dark Signer ตอนนี้ไม่ใช่ Signer แน่ๆและมันเป็นอะไรที่อันตรายมากเพราะว่าถ้าไม่มีพลังของ Signer อย่างเงี้ยการต่อสู้กับ Dark Signer อาจจะเสียเปรียบอาจจะโดนพลังด้านมืดของ Dark Signer เข้าเล่นงานนะครับแต่ตัวของโครเองเนี่ยเขาก็พอจะรับรู้ความเสี่ยงตรงนี้เนาะจากที่เคยคุยกับยูเซมาแต่ว่าก็หากลัวไม่ครับผมตอนนี้เขาต้องการล้างแค้นให้กับน้องๆของเขาโดยการต่อสู้ครั้งนั้นก็จะได้เห็นว่าตัวของโครก็พอจะรับรู้การต่อสู้ของบอมเมอร์ก่อนหน้านี้นะครับว่าน่าจะใช้มอนสเตอร์แบบแนวแนว reactor มาแล้วก็มีมอนสเตอร์ตัวหลักที่เป็น Giant Bomber Air Raid เป็นแน่แท้อ่ะและทีนี้ก็ตามเนื้อผ้านะครับก็ปะทะกันไป Black Feather ปะทะ Giant Bomber Air Raid ระหว่างที่สู้กันนะครับพระเอกก็มาครับผมยูเซก็เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตกใจดอกที่หนึ่งคือคนที่กำลังต่อสู้กับ Dark Signer ที่เราเป็นห่วงเนี่ยก็คือโครเองเหรอเนี่ยแล้วที่เหนือไปกว่านั้นคือคนที่กลายเป็น Dark Signer แล้วก็ต่อสู้กับโครอยู่ก็คือบอมเมอร์คนนั้นซึ่งยูเซนะครับใดๆก็ตามเขารู้อยู่แล้วนะว่าตัวบอมเมอร์เนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจอย่างไรเป็นคนที่ดีแล้วก็เป็นคนที่น่าจะเป็นเพื่อนกันได้แต่ทำไมถึงไปกลายเป็น Dark Signer แบบนี้ซึ่งตอนนั้นนะครับทั้งสองคนก็จะให้ยูเซได้รู้เลยว่าความแค้นที่เขาสองคนมีเนี่ยมันคือการที่ต้องสูญเสียคนสำคัญไปนะครับบอมเมอร์สูญเสียคนสำคัญไปก็คือน้องๆที่บ้านเกิดของเขาเขาก็เลยแค้นเร็กซ์สกอตวินจนต้องมากลายเป็น Dark Signer แบบนี้โครเองเขาก็มีน้องที่รักของเขาแล้วก็ น้องที่รักของเขาถูกใช้เป็นเครื่องสังเวยกับพวกเทพสถิตธรณีของดาร์คซิกเนอร์เขาก็ยอมไม่ได้เช่นกัน จึงได้ตัดสินใจมาต่อสู้แบบไม่สนปี่สนขลุ่ยเลยครับเราจะเห็นซีนซึ้งๆอันนึงของโครนะที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นยูเซก็ตามฉันก็คงหยุดการต่อสู้ครั้งนี้ให้ไม่ได้เพราะการต่อสู้ครั้งนี้ฉันต้องใช้ความรู้สึกทั้งหมดที่ฉันมีนี้ในการที่จะบดขยี้ดาร์คซิกเนอร์เพื่อน้องๆของฉันเท่านั้นนะซึ่งไอ้พวกน้องๆเหล่านั้นนะครับโครเขารักมากจริงๆนะแบบว่าอยากหมายมั่นปั้นมือเนาะให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่แบบมีอนาคตแต่ตอนนี้ผู้คนเหล่านั้นเด็กเหล่านั้นไม่อยู่แล้วโครเขาก็เสียใจมากยูเซที่ก็รับรู้ถึงความเสียใจของโครนะครับบวกกับบอมเมอร์ในความเจ็บปวดของบอมเมอร์ยูเซเขาก็สัมผัสมาได้ตั้งนานแล้วนะครับเขาก็เลยบอกว่าโอเคถ้าหยุดพวกนายสองคนไม่ได้แล้วแล้วก็ฉันจะขอดูการต่อสู้ของพวกนายไปให้ถึงที่สุดนะซึ่งต้องนับถือใจสู้ของโครจริงๆนะครับขณะที่ต่อสู้ไปอย่างเงี้ยมีจังหวะที่กระเด็นร่วงดีวิวมากระดูกหักไปก็ไม่หวั่นที่จะต่อสู้กับบอมเมอร์ต่อทั้งสภาพอย่างนั้นเป็นการลุกฮึดขึ้นมาที่โครเขาก็แสดงเจตจำนงชัดเจนนะครับว่ายังไงก็ตามเขาต้องไม่พ่ายแพ้แล้วทีนี้นะครับในการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วชาร์คชาลัวก็มาจนได้ครับผมเทพสถิตธรณีวานเพชฌฆาตตัวนี้นะปรากฏตัวขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับระหว่างการต่อสู้นั้นเนี่ยโครเขาก็จะได้ยินเสียงเด็กๆที่โหยหวนภายในตัวของชาร์คชาลัวนะครับแล้วตรงนี้ความจริงก็ปรากฏครับผมว่าไอ้ภาพการทดลองพลังอะไรบางอย่างของพวกซิกเนอร์เนี่ยตอนแรกบอมเมอร์คิดว่าเป็นการทดลองของพวกมังกรแดงหรือเปล่าแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ครับผมเครื่องสังเวยที่น้องๆถูกส่งให้ไปตอนนั้นอ่ะมันคือเทพสถิตธรณีหรือก็คือพลังของดาร์คซิกเนอร์นั่นเองแล้วทีนี้เนี่ยพวกวิญญาณของน้องๆที่อยู่ในชาร์คชาลัวก็ทำให้บอมเมอร์นั้นตาสว่างขึ้นมาแล้วนะครับแล้วพอตาสว่างเสร็จปุ๊บจะหยุดการต่อสู้ครับผมแล้วการต่อสู้ครั้งนั้นกะจะหยุดซะหน่อยนึงแล้วก็จะขอโทษพวกยูเซกับโครด้วยแต่หยุดไม่ได้ครับผมวิญญาณแห่งยมโลกที่สิงสถิตอยู่ในร่างในฐานะของดาร์คซิกเนอร์นะครับก็เข้าควบคุมร่างของบอมเมอร์เนาะแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปโดยที่ว่าช่วงท้ายนะครับผมวิธีเผด็จศึกนะก็คือโครเขาจะใช้การ์ดพาราไซไมในการที่จะเอาการ์ดของบอมเมอร์มาใช้งานนะครับซึ่งเป็นการ์ดที่ชื่อว่าบาซาร่าโดยบาซาร่านั้นนะครับผมมันสามารถที่จะ release มอนสเตอร์หนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราแล้วทีนี้เนี่ยมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวที่มีเลเวลสูงกว่ามอนสเตอร์ของเราที่ release ไปนั้นก็จะต้องถูกทำลายแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องได้รับความเสียหาย แปดร้อย point ด้วยซึ่งอันนี้เป็นการโจมตีปิดฉากนะครับที่จริงจังหวะสุดท้ายที่จะโจมตีเนี่ยโครเขาจะมีมุมลังเลของเขาด้วยนะแต่ว่ายูเซเขาก็ต้องเตือนสตินะครับว่าก่อนที่บอมเมอร์จะถูกควบคุมอย่างสมบูรณ์เนี่ยเขาก็ขอร้องให้ทั้งยูเซและก็โครเนี่ยไปจัดการกับไอ้พวกดาร์คซิกเนอร์ให้เรียบร้อยนะอ่าซึ่งก็ฝากความรู้สึกนี้ไว้แล้วยังไงก็ตามตัวเนี้ยโครก็จะแพ้ไม่ได้ก็เลยตัดสินใจโจมตีปิดฉากไปจนเอาชนะมาได้นั่นเองครับและนอกจากนั้นในจังหวะสุดท้ายเนาะไอ้ field ของดาร์คซิกเนอร์เนี่ยมันก็เหมือนจะทำให้ดีวิวของโครเนี่ยกระเด็นแล้วก็ได้รับความเสียหายอันตรายไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นบอมเมอร์เขาก็สะบัดให้นะครับให้โครเนี่ยกระเด็นออกจากจุดอันตรายแล้วทีนี้การต่อสู้ที่จบลงไปทั้งโครทั้งยูเซก็วิ่งไปประคองบอมเมอร์นะครับแล้วก็ขอฝากความรู้สึกเป็นครั้งสุดท้ายจัดการกับดาร์คซิกเนอร์ให้ได้นะพวกนายทั้งสองคนแล้วก็สลายหายไปนะครับซึ่งตอนที่บอมเมอร์สลายหายไปมันก็จะมีฉากทิ้งท้ายมาให้อีกนิดนึงครับผมว่าพอเทพสถิตธรณีชาร์คชาลัวถูกกำจัดไปใช่ไหม วิญญาณทั้งหลายที่ถูกผนึกเอาไว้นะครับก็ถูกคลายออกมา ซึ่งวิญญาณทั้งหลายเหล่านั้นที่ถูกคลายออกมาเนี่ยก็จะมีน้องๆของบอมเมอร์ด้วยนะครับน้องๆก็บอกว่าเอ๊ะรู้สึกเหมือนพวกเราจะเป็นอะไรไปก็ไม่รู้แต่คนที่มาช่วยเราไปน่าจะเป็นพี่บอมเมอร์แน่เลยอ่ะก็พูดถึงพี่บอมเมอร์ในทางที่ดีแล้วนะครับแต่ว่าพี่บอมเมอร์ก็ไม่อยู่กับน้องๆแล้วเนาะบทบาทของบอมเมอร์ก็หมดลงไปตรงนี้ในฐานะดาร์คซิกเนอร์ก่อนแต่บอมเมอร์จะตายถาวรเลยไหมก็ไม่นะครับผมบอมเมอร์ก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาแล้วก็ได้มาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับน้องๆของเขาที่หมู่บ้านเก่าของเขานี้นี่เองครับก็จะหมดไปนะครับผมสำหรับบทบาทของบอมเมอร์ผู้นี้นะครับผู้ที่ผู้ที่เป็นดาร์คซิกเนอร์ผู้ควบคุมชาร์คชาลัวนั่นเองครับถือว่าเป็นบทที่มีความเป็นดาร์คซิกเนอร์อย่างรวดเร็วสู้กันแบบว่าตอน ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ใช่ไหมแล้วก็จบเรื่องจบราวกันไปก็เท่ากับว่ามี airtime เป็นดาร์คซิกเนอร์อยู่ราวๆ สองถึงสาม ตอนนะครับมันก็จะคาบเกี่ยวกับ story ของตัวละครตัวอื่นด้วยเนาะอ่ะก็เป็นตัวละครที่มาเร็วไปเร็วในฐานะดาร์คซิกเนอร์แต่ว่าก็มี story ปูมาให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นตัวละครที่ดูแล้วก็มีความน่าเห็นใจอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้มีคอมเมนต์อะไรอยากคอมเมนต์กันอยากพูดคุยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือหรือมีประเด็นเสริมตรงไหนอะไรยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้หมูเก่งฟังด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ